นี้นะครับ ผมจะมา test นะ Steam นะ ตัวนี้เล่น Switch นะ Switch Lite นะเอ้ยสวิตธรรมดาสวิตที่ใช้ทั่วไปนะ ผมขันไอ้ล็อตไปหนึ่งปึ๊บอ่า กีตาร์ผมชาร์จแบตอยู่วันนี้ก็ เพิ่งเล่นอ่า unit สิบสามไปนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตอนนี้ค้างอยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะ สังเกตฝั่งนี้หกสิบ เอฟ พี เอส นะ จะพาดู ว่าเล่นไปเรื่อยๆจะเหลือเท่าไหร่ อ่าเป็นภาษาไทยนะนี้ผู้เล่นคนเดียว กิงดิด อ่า นี่แล้วกัน เราจะพาดูว่า รันอยู่ห้าสิบจริงๆแล้วอ่ะเอ่อสวิปแบบมันรันตัวมันเองอ่ะอยู่แค่ แค่สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยสำหรับเกมอย่างนี้นะอันนี้มันรันหกสิบ ถามว่าทำไมถึงชอบอันนี้เพราะนี่ไง ตอนนี้ยังรันหกสิบ ก็คือประเด็นคือมันจะไม่ให้ รันเกินหกสิบนะสำหรับเครื่องสวิปเอ้ยเครื่องไอ Steam นะ ยังหกสิบอยู่นะ คือปกติมันได้แค่สามสิบเนาะแต่อันนี้มันได้หกสิบคือประเด็นนะนะ ผมชอบตรงนี้แหละคือประเด็นประเด็นมันได้เยอะพอมันได้เยอะเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้เราได้แบบว่า เราทำอะไรได้เยอะขึ้นว่ากันเถอะนี่ปุ๊บ มันไม่เชิงว่าทำอะไรได้เยอะขึ้นปุ๊บ อืม ล่วงนิดนึง ปั้วอืม คือไม่เกินไม่ไม่เกินหกสิบครับเขาให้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 มาเป็นคือไม่ไม่เกินหกสิบยังไงก็ไม่เกินหกสิบ อ่าดูนะ อ่า เห็นไหมมันจะหกสิบอะตลอดเลย ยังไงก็ไม่เกินหกสิบเพราะว่า ของ Steam เขาให้แค่นี้ไม่เกินหกสิบ เออ อ่ะสังเกตดูเล่นมาตลอดเกมก็ หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดนะ อืมเดี๋ยวเล่นต่อ หกสิบ เอฟ พี เอส ตลอดของเฮียจะมีร่วงมาบาง สี่สิบ นะ แต่ว่าถ้าเป็นของ Steam ของของไอ Switch จริงๆอ่ะ มันจะมาโผล่อยู่ประมาณ สามสิบ นะเกมนี้ ยิ่งเป็น อาร์ โอ จี นะผมบอกเลย คือลื่นกว่าเครื่องนี้อีกนะ อืม นี่เป็น อาร์ โอ จี แล้วลื่นลื่นกว่าไอ้เครื่องนี้นะ เครื่องนี้มันรันเนี่ยนะเดี๋ยว มันก็หกสิบนะ หกสิบตลอดเลย เพราะว่า Steam มันได้แค่สามสิบนะเนี่ย เมื่อกี้มีหลุดไป มีหลุดนะ เมื่อกี้มีหลุดนะ มีหลุดไปหกสิบสองเมื่อกี้ถ้าเห็นนะ เอฟ พี เอส ตลอดนะ คือแต่ถ้า อาร์ โอ จี รู้สึกว่าเขาไม่ล็อก ไม่ล็อก frame rate แบบนี้ อันนี้มันล็อกไว้เนาะ ล็อกไว้หกสิบ นี่ก็คือสองเท่าแล้วอะสองเท่าของของเครื่องจริงอะนะ แล้วคือเกมมันเล่นได้อะคือประเด็นผมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อปะ อ่า นั้นเมื่อไม่จำเป็นต้องซื้อก็อย่างว่าครับ ก็จัดไปอะ เดี๋ยวผมพาดู อ่า อ่า เนี่ยถ้าสังเกตดูหกสิบตลอด เดี๋ยวผมพาไปดู จี ที เอ วี นะ เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อน ออกไปดูเลยก็ได้อะ เนี่ยมันได้หกสิบตลอดอะพอได้หกสิบตลอดก็ทำให้เราแบบ เฮ้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อสวิปป่ะ เพราะว่า หกสิบตลอดนะครับ คือหกสิบตลอดถือว่าโอเคนะ ในความคิดผมถือว่าโอเค เดี๋ยวผมพาไปดู เกมนี้ มันก็ได้หกสิบเหมือนกันนะ เดี๋ยวพาดู อ่าโอเค เพราะว่ายังไงมันก็ล็อกไว้แค่นี้เดี๋ยวผมพาดูว่ามันรอบนี้มันจะล็อกหรือเปล่า ว่างวันนี้ว่างๆก็มาลอง test ดู เอฟ พี เอส นะ เอฟ พี เอส ยังยังไม่มา ตอนนี้ได้มายี่สิบ สามสิบ สามสิบ สิบสอง เดี๋ยวเราดูว่าระหว่างเราเล่นเนี่ย เอ่อ Vice City นะ ว่าเราจะอยู่ในเนี่ย สามสิบ อันนี้ก็ถือว่าน้อยนะ แต่ว่าถ้าเกม Exclusive ของเขาอ่ะ ผมว่าได้หกสิบก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าในตัวของมันจริงๆแล้วอ่ะ มันได้แค่ ได้แค่นั่นเอง ได้แค่ เนี่ย เกมเนี่ยได้แค่สามสิบ ก็คือเท่ากับเสมอตัวเลย เนี่ย เนี่ยตัวเนี่ยมีร่วงมีร่วงมีร่วงไปสิบห้านะ มีร่วงไปสิบห้า ไม่ถึงหกสิบ แต่ถ้าเกม exclusive ของเขาอะ การันตีได้เลยยังไงก็หกสิบนะ เนี่ยได้หกเนี่ยได้ร่วงอยู่นะยี่สิบกว่า ทำใจครับเพราะว่านี่ก็เท่ากับ เผลอๆตัวเครื่องอาจจะห่วยกว่านี้ด้วยนะ ห่วยกว่านี้คือ คือ คือยังไงคือ ห่วยกว่านี้ในที่นี้คืออาจจะไม่ถึงที่ที่เป็นอย่างตอนนี้ก็ได้นะตัวเครื่องเขาอะนะ ดวงผมของผมมันยังโอเคอยู่ หกสิบ ฟังเลย ไม่ถึงหกสิบ สามสิบ มันมีด่านบังคับเครื่องบินนะแต่ผมยังไม่ไม่มีอารมณ์เล่นเดี๋ยวผมไปเคลียร์ตัวดีก่อนแล้วกันดีด็อกก่อน สิบเก้ายี่สิบเนี่ยวนอยู่แค่นี้ อ่าแล้วนี่คือเกมที่เขาชอบอย่างเดียวคือแม่งเป็นภาษาไทยอะ ไปเลยลูกไปเลยลูกอ้ออ้อ ไอ้หมาโง่แม่งกูจะไม่
Who is this dickhead? Tommy Vercetti. Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse. You do a good job. You work for me now. As I said, amigo, you work for me now. I shut up. Computer. You think I don't know how much money I should be making? But stealing three percent is as good as stealing one hundred percent. No one does this. No one. Follow me from his apartment and see where he goes. Later.
โอเค ก็ประมาณนี้ มันก็จะได้ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบอะครับ อ่า ครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกม บางทีก็ได้หกสิบนะ เป็นเกม Exclusive หรือว่าบางทีก็ได้แค่ต่ำกว่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเกมที่มัน port มาลงครับ เพราะว่าเครื่องสวิฟมันก็อย่างว่า แต่ว่ามันก็ดีกว่าสวิฟนะ สวิฟที่ที่เราใช้อะนะ ก็ถือว่าพอเล่นได้แค่นั้นเองอะไม่ไม่ถึงขั้นวื้อหวาแต่ว่าโปเกมอนนะได้หกสิบนะ หกสิบอยู่นะครับโอเค อ่ะประมาณนี้